สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรการสร้างบทเรียนออนไลน์ด้วย googlesite ค่ะ หลักสูตรที่จะช่วยส่งเสริมความสามารถในการสอน การนำเสนอผลงาน และการสร้างสื่อการสอนของคุณให้เต็มไปด้วยความน่าสนใจ ทันสมัย และก็ตอบโจทย์ Thailand สี่จุดศูนย์ ค่ะ หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคุณครู เหมาะกับบุคลากรทางการศึกษา และเหมาะกับบุคคลทั่วไปด้วยค่ะ หลักสูตรนี้ผู้เข้าอบรมจะได้รับความรู้พื้นฐานในการสร้างบทเรียนออนไลน์เบื้องต้นด้วย googlesite ที่ใช้งานได้อย่างสะดวก ง่าย และฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย รวมทั้งยังใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Google ได้อีกด้วย ขอแค่คุณมีความรู้ในการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นก็เท่านั้น คุณก็จะสามารถเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์ การใช้งาน และสามารถออกแบบบทเรียนออนไลน์ เพื่อจัดการเรียนการสอนได้ด้วยตนเองค่ะ เนื้อหาของหลักสูตรของเราจะมีทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะคะ แบ่งเป็นทฤษฎี หนึ่ง ชั่วโมง และปฏิบัติ หนึ่ง ชั่วโมง โดยทุกท่านสามารถเรียนได้ตามอัธยาศัย และไม่มีค่าใช้จ่าย โดยมีหัวข้อในการอบรมดังนี้ค่ะ หลักสูตรอบรมของเรามีทั้งหมด สาม บทเรียนนะคะ บทเรียนที่ หนึ่ง ทำความรู้จักกับ googlesite บทเรียนที่ สอง หลักการออกแบบ googlesite และบทเรียนที่ สาม การสร้างเว็บไซต์ผ่าน googlesite ค่ะ โดยในการเรียนรู้จะใช้วิดีโอเป็นสื่อหลักในการนำเสนอ และมีการให้ข้อมูลเสริมและเว็บไซต์ให้ผู้อบรมได้ทดลองใช้งานเพื่อประสบการณ์จริงค่ะ เกณฑ์การผ่านการอบรมนะคะ ผู้เข้าอบรมจะต้องทำกิจกรรมครบตามหลักสูตร ส่งผลงานการออกแบบเว็บไซต์ โดยได้ตั้งแต่ สิบ คะแนนขึ้นไป และทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนให้ได้ สิบสี่ คะแนนขึ้นไป เมื่อปฏิบัติครบทั้ง สาม ส่วนแล้ว ผู้เข้าอบรมจะได้รับเกียรติบัตรจากทางคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้ร่วมกันเลยค่ะ